สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้เฮาสิมา นับเงินที่เฮาเก็บไว้ในเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ว่าสิได้จักบาทมาลุ้นกันค่ะ
เอามา
มามา
โอ้ย เยอะเลย
มาค่ะ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้จักบาท มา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 ลุ้นกันดู มาพี่เล็กมามานับ
โอเค
นับค่ะนับค่ะ
โอ๊ย เยอะเลย
ว่าสิได้จักบาท
เยอะเลยนี่
โอ้หลายอยู่เด้
จะซาเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นับเลย
เอานับนับนับบัดนี้
เอา หน้า
มาเบิ่งว่าเฮาสิได้จักบาท
10 50 ปลา50
50 บาท
50
แบ่ง 50
100 อันนึง
เราก็นับไปเรื่อยๆเนาะว่าเราสิได้จักบาท
โอ้ 150ก่อน โอ้
เฮ็ดจั่งซี้นะ
200
มีผู้ซอยนำเด้ค่ะมาเบิ่งผู้ซอย
200
ซอย สวัสดีครับนะคะ
หาเงินอยู่ โอเค โอเค เอา
นับนับนับ
200 ละเด้ 200โอ้400แล้ว
จื่อได้บ่ล่ะ
จำได้400แล้วเนี่ย150โอ้หลายดิ หลายเติบเลย โอ้ไม่มีแบงค์ร้อยเลย
บ่มีมีแบ่งเก็บแบ่ง50กับ
เอาที่
แบ่งส่วนมากก็เป็นแบ่ง50
200 300 400เอาที่ หาเรื่องอะไร
จักบาทเนาะ อันนี้เราก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าเรามีแบงค์50มื้อใดมีจักใบเราก็เก็บไว้เนาะค่ะ
มาหอดพันอยู่
<laughs> ว่าฮอดพันอยู่
ได้แล้ว
ครับซื้อเหล้าขาวขวดเล็กแล้วก็น้ำตาลถุงหนึ่ง
ออกแล้ว
น้ำตาล
เข้าไปแล้ว
โลนึงบอกครับมีถุงเท่าไหร่ 5 บาท
เฮ็ดงามๆ
5 บาท ดูก่อนเหล้าขาวเท่าไหร่
โอ
150
้
5 บาทครับผม
อีก400พัน แต่แล้วเนาะไป50
เดี๋ยวเอาไว้กองไว้ก่อน เฮ็ดให้มันงามๆตรงกันซะก่อนเราค่อยนับบ่
เอามาเยอะบนะปู
บ่เฮ็ดให้มันตรงกันไงเราก็ค่อยนับทีเดียวก็ได้
500
เอา5หรือ10ครับ
10ครับ
โอ้น้ำตาล10 บาท
ร้อยแล้วดิ เนาะ
500แล้วบ่
700แล้ว โอ้800แล้วเด้ มีหลายอีหลีได้ไหม 800 850
ฮะ เออ
850แล้ว150เป็นเท่าไหร่
40 50
ก็ร้อย
อ้าวลืมซะบ่บาดนี้
เก้า
ลืมแล้วบ่เท่าใดล่ะ
ร้อย900แล้ว
900แล้วบ่
แม่แม่ลงไปเลย เสร็จแล้ว
มันลืมบ่
1,000
1,000โอ้นี่1,000
2,000แล้ว
เบิ่งผู้ช่วยนับเงินค่ะ1,000ว่าซั่น กองอ้อเนาะอยู่
เดี๋ยวนะฮะ
โอ้
เข้าก็ อันบ่เศร้าเทื่อ เจ้าต้องกินอุ่นตลอด นี่ก็สั่งธรรมดากับพิเศษ เจ้าว่าเจ้ากินลูกชิ้นแล้วข้อยย้านเจ้ากินบ่ได้เอานำข้อยอีกบ่
ได้หยังกินละอด
300
ว่าได้อิหยังกิน
400เอ้ โอ้โห
โอ้ อย่าลืมเด้อ
อืม
500 แล้ว550
โอ้ๆๆ
อืม
600
ซุมนั่นว่ะ
อืม หนึ่งเด้อล่ะนี่
อืม ตามปัญหา
1,000 ว่าติอันนี้
650 อันนั้น1,100
บ่
600
อืม นี่ค่ะเบิ่งค่ะได้จักบาท
โอ้
หมดหรือยังหมดหรือยัง เอาแบงค์20ไปนี่ เอาคือได้นับใหม่ ลืมบ่
โอเค1,000
1,000โอ้ 1,000
ครบ
ได้จักพันแหละฮะ
พันนี่1,000 2,000 3,000 4,000 5,000
แม่นอยู่บ่มันบ่ได้นับเด่น
เอา5,000เปล่านะ
เดี๋ยวนับก่อนนับมา
แม่เศร้า
หนึ่ง
แต่เศร้าสี่ใบ
สอง
โทษ
สาม
เศร้าใบ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้ยนับเกินก็เป็นต้น
เข้าไป
แต่10ครบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
บ้านนี้ครับ
แปด เก้า 10
หนึ่งสองสาม
1,000เงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน
1,000อันนี้
1,000มีกี่ใบ
1,000มี10ใบ
แม่นอยู่ติ
จักใบวะ
เอาพี่เก๋
แบงค์ 50เด้1,000มีจักใบ
สองใบ
20หรือเปล่า
เย้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 2,000 สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก
อี
เจ็ด
กสองใบอะครบ
แปด
พันแล้วอันนี้
เก้า 10บ่
อันนี้ มี18
18เอาไปสองเอานับใหม่ดูบัดว่าได้เท่าใด
คุณท็อปครับ
สอง สาม
ขอน้ำนะครับ
สี่
นั่นคือ บอกเขา
ครับ
หนึ่ง สอง สามสี่
น้ำ กินแบบนี้ไม่พอสอง
เอาก็หลงสมัย
เอา นับถึงแล้ว
สอง
นับปุ๊นับถึงแล้วเอาไป
สาม สี่วายุ
กินแล้วมัน
อันนี้ปะ
เอาว่างไว้
100
วายุเพิ่นหลงแล้วฮะ
อันนี้นับยัง อันนี้นับยัง
ยังอันนี้ยังไม่ได้นับ อ่ะ
คือพี่เจก็ต้องมาเขาก็ต้องไปด้วย
เอาไปนับเบิ้ง หนึ่ง
อืม
สอง
แต่ว่า
สามสี่ห้า
หมอเพื่อนที่เป็ด
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้10ใช่ไหม
เดินกลับบ้านรถจะตาม
1,000ใช่ไหม
มาเลยลูก
เป็นไข้ไหมเนี่ย
สองสามสี่ห้า หก
1,000อันนี้
เจ็ด แปดเก้าสิบ
33
รอแม่จะออกไป
หนึ่ง สอง กับหัวกับหาง
ไม่ ไม่เลย
10
10
วันนี้แม่จะได้นอนไหมเนี่ยคืนก็
โอ้หนึ่งสอง
มันเพิ่งพันธุระแต่เมื่อคืนไง
สามสี่
ไปรับแม่เลย
ห้า หก
ว่าปวด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
จะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วแหละ
อากาศมันเปลี่ยน
ถ้าเพื่อนเป็นน่ะถ้าเพื่อนเป็นน่ะกับตันเอา
หนาวแล้วมันมาอุ่น
หนึ่ง
ก่อน
เหมาโหลดเนี่ย
สอง สาม
เขาเข้าอยู่เลยนะอาจารย์เนาะ
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
1,000
เก้าสิบ
โอ้หลายอันนี้นับปูนับยัง
ยังครับเอาขี้มันออก
มันเป็นน้อย เห็นอัน น้ำของกุ้ง ไปอัน ไปอันของ
หนึ่ง
อันนี้พลัง
22
สองสาม
เทกระจาดลงหน้าบ้านนั่นแหละ
สี่
ขาด 8
เริ่ม
ห้า
นะบุขาด8
หล่อเลย
หก
นี่ขาด 8เด้อ
ไอ้หน้ากำลังสิยางออกไป ยางออกไปหน้าบ้านแล้วกำลังสิขึ้นรถ
หยิบเอาเลย
แล้วนางห้องมันก็ตกใจเขาได้ยินเสียงมันล่มแล้วคนนึกว่ามันรถช่นโอ้ย
หนึ่งสอง สาม สี ห้า
ไอ้
หก
นางห้องโอ้ยเฮ็ดเองก็ได้ว่าแต่
เจ็ด
มันนึกว่ามันรถชนแล้วเนาะ
แปดเก้าคือบ่ครบใบหนึ่ง
มันก็นั่งหัว เออคือเอ้าคนยางออกไปซ่อมเบิ่ง
หนึ่งสอง สาม
รถหัวเลยหล่อมันเดียวหมด
สี่
บ่
แล้ว
ห้า
ได้กินเลย
เออ
หก
ก็นั่งว่า
เจ็ด
ซื้ออันปลาก้อนไม่ให้นำของคุณไหม
แปด เก้า สิบ
หัวเพิ่นมา อีหยังนี่ผัวเพิ่นถาม อีหยังอันเฮ็ดอยู่นี่ ไอ้นั่งตัว
ครบยัง
มันเลยเฮ็ดน้ำกับปุ้นความเบิดเลยว่าแต่ มันเป็นคนเราเป็นผัวสิดา
หนึ่ง สอง
เออนั่งแล้วหัวเลยนั่ง
สาม สี่ห้า
อันผัวละไอ้นั่งเฮ็ดความธรรมดาอะไร
หก เจ็ด แปด
พันละเด้
ท่านว่า
เก้า
ท่านว่านี่
สิบ
ผัวสิดาไอ้นั่งว่า
8,000 แล้วเหรอ
ไปแล้ว
แม่นอยู่บ่
เออเป็น
เนี่ยนับเบิ่งก็ได้1
นั่ง
2 3 4 5
สอง
นั่งก็เลยไปซื้อปลามาเฮ็ดไหม
7 8 8,000
สาม
หา2,000 1,000
ไอ้นั่งซุกเองเหมือน
สาม สี
ว่า
อันนี้
่
เป็นว่าหอมเป็นแบบเตรียม
ห้า
8,000
ซุกอันซุกรถรอเลยเด้อนะ
หก เจ็ด
มัน40
แปด
กลับมาแล้วมาถามคนนั่งเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องของคุณเรื่องเอาที่บอกว่าไปให้แต่กิน
เก้าเอาบ่ครบสิบ
เจะเรียนไปหา
นี่10เนาะ
อ่าพัน
โอ้
อื
เป็น
กินน้ำแข็ง
ม อันนี้เท่าไหร่
โอ้ ยแม่แม่
โอ้เงินหลายปานนั้นบ่เป็นบ่
หนึ่ง
เอา
เมื่อย
สองสาม
กระเป๋าเก็บแล้วโอ้ยเหนื่อย โอ้ยนั่งก่อน
ได้ ได้1,000
ถ้าไป
2,000
เมื่อเอื้อนซี กินไหม
อืมอืมอืมติดกันบ่
โอ้ เงินเงินเงิน พัน
2,000 3,000
เอาไปเอาเครื่องคิดเลขก็
โอ้บ่ต้องเครื่องคิดเลขก็ได้
นี่ดิ ลูกผู้ใดนี่ แม่ลูกผู้ใดนี่ผมมุกหนึ่ง
สองพัน
ลูกผู้ใด
จ้าจ้าคือ
ผู้ใด
คมสัน เป็นอยู่เล่า
ยังบ่จ่ายบ่ขึ้น
สี่พัน
อันนี้พ่ออ่ะ
เปิดอยู่สอมรถอยู่เล่า
อันนี้พ่อแน่นอนพ่อ แล้วก็พ่อแน่นอน
แม่นอยู่
นี่พ่อ
เขาจะไปเหรอ
5,000
อยู่ไสโอ้ตอทอ
นี่พ่อ
อยู่อีก อยู่ประป่านครหลวงแม่นบ่พี่
บอกนั่นคือกันล่ะเดือนนับเงินแล้วก็บอกเลยว่าถ่ายคลิปว่าอีกเดือนหนึงเจอกันอีกรอบหนึง
พัน
ไปเดือนหนึ่ง
เอามันเดือนละเทื่อเนาะสะสมเดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อ มีพ่อนะคือพ่อเลย
เอา
ดูอีกแล้วนะคือพ่อเลย
เฮ้ยพอหนาคือพอเลย
เนี่ยตอนอ้วนไปอยู่ใหม่ๆ
หลายที่หัวเลยดิ
นี่ก็พ่อ นี่แต่พ่อเต็มเลย
เอา
มันจะพอเต็มเลย
พ่อกับพ่อ
บาดัน อิง อิงฟ้า
พ่อกับพ่อ
หมวยหมวย เพิ่นไปซื้อหมวกกับแม่เพิ่นพอเพิ่นจอดรถมากับหมู่น่ะนะ
หนึ่ง
เพิ่นว่า พ่อเพิ่นบอกว่า
โอ้
พ่อโอมนะ แต่เพิ่นคนนั้นลงจากรถมันบ่เห็นพ่อเพิ่น
จับเนี่ย
พอแล้วบอกเดี๋ยว
<laughs> จักหน่อยเออ
ไหนใช่พ่อหรือเปล่า ตำรวจ ตำรวจตำรวจ แม่ว่าแม่ก็เลยว่าตำรวจที่มาจับเจ้าแล้วเจ้าดื้อ
ไม่ใช่บาทละแล้วปุ๊บ
เออบ่แม่นตำรวจที่มาจับนั่น
เออ 1,000 มานับกันน้ำกันค่ะพี่น้อง 1,000
งานบ่เลย จับแม่แหละแม่ดื้อ พ่อไปซ้อมหาพ่อ
1,000
2,000
ออกไปหาพ่อ พ่อย่ำนั่นพ่อ
3,000
3,000
ขับรถออกไปยืนแนมเห็นพ่
พัน
4,000
อย่างไปก็เลยเอิ้นออกมาจากแม่เพิ่นเลยเอิ้นเพิ่นออกมา
5,000 6,000
ตอนแรกเอิ้นพ่อเด้
7
พอเริ่มมีตาเนาะ
7,000
8
ก็ลงรถมา
8,000
9,000
9,300
อีก50 บาท
เนียนค่ะนี่ค่ะผลงานเก็บมาเดือนหนึ่ง
เอาทำ
ไม่ใช่
ได้เท่าไหร่ก่อนน้องพิม
8,000เอ้ย
9,300
เกือบเมื่อตัวนี้
9,300 บวกอีก 80
80 บาท
บ่คู่บ่มากบ่คู่
9,380 บาท
ผู้หันไว้มานำตัวสื่อของไอ้
โอ้มึงค่ะพี่น้อง
เท่าไรก่อนนั่ง
อู้
พอดีแหละได้เครื่องเชื่อม
9,300
80
ได้คือ อ้ายบอกว่าได้เครื่องเชื่อมค่ะ ได้แล้วค่ะ เครื่องเชื่อมค่ะ 9,300 บาท เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้ เอ๊ะ
นี่ละค่ะ การเก็บออมมันก็ดีเนาะค่ะ เฮาอยากได้หยังเฮาก็เก็บไว้
น้ำตาลโลนึงอาจจะเสื่อมได้
<laughs> บัดนี้เนาะค่ะ เฮาก็ได้ 9,300 มัน คลิปหน้า เดือนหน้าเนาะค่ะ เฮาก็สิออมไว้แบบนี้อีก มาเบิ่งกันค่ะว่าเดือนหน้าเฮาสิได้จักบาทเนาะค่ะเนาะ สิได้หลายกว่าเก่า ได้น้อยกว่าเก่า อยู่ที่เฮาออมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
กินลูกอมก็
ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ้อกันในคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย